ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาครับคุณสุนันท์เรื่องนี้ต้องเคลียร์ผมยี่ห้อผมตรงอยู่แล้ว ปลายช่วงที่แล้ว
ครับ
เพื่อไทยจะโดนทั้งประชาชนและภูมิใจไทยลุมกินโต๊ะ เมื่อกี้ที่บอก
มันเป็นคู่แข่งกันโดยธรรมชาติ
โอเค แต่ภูมิใจไทยเองก็ไม่ใช่สบาย การรับดีลแบบนี้บางคนบอกเฮ้ยนี่เองใต้ตีนส้มนี่หว่าในขณะที่แดงก็บอกว่าเฮ้อมึงอย่าพลาดมากูเสียบมึงตายแน่ภูมิใจไทยลำบากแค่ไหน
ผมว่าคุณอนุทินก็คงชั่งน้ำหนักอยู่นานเพราะจริงๆคุณอนุทินก็พูดมาตลอดว่า ตั้งแต่สมัยอยู่ฟากรัฐบาลแล้วว่าภูมิใจไทยตอนนี้ยังไม่คิดจะเป็นนายกอ่ะคือยังไม่คิดอ่ะหลัง2570เลือกตั้งแล้วค่อยว่ากันเพราะว่าภูมิใจไทยเขาเชื่อว่าเขาได้คะแนนเพิ่ม100 กว่าแน่ แต่วันนี้ด้วยสถานการณ์จำเป็นหลายเรื่องเนี่ยมันก็ตกมาอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันก็ไหลลงมาถึงคุณอนุทินอ่ะ ใช่ไหมแล้ว คำว่า วันนี้ยังต้องเรียกว่าที่นายกอยู่ มันไม่ได้มาง่ายๆนะ แล้วถ้าพรุ่งนี้ลงรับคะแนนเป็นนายกเนี่ย เขาก็ต้องพิสูจน์ฝีมือเขา4 เดือนให้ได้ ผมคิดว่า4 เดือนเนี่ยเป็น4 เดือนที่คุณอนุทินจะต้องทำเรื่อง 3-4 เรื่องซึ่งจริงๆทุกคนก็มองตรงกันอย่างที่ผมพูด ให้จบ ถูกไหมฮะเพื่อที่ตัวเองจะเอาตรงเนี้ยไปบอกว่า
มาเลือกฉันเถอะ
มาเลือกฉันเถอะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่พรรคกระแส เป็นพรรคที่ยิงแม่น เขตเนี่ยเขาได้ ปาร์ตี้ลิสต์เพิ่งได้3 คนเองมั้ง
3 คน
ใช่ไหมฮะเพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดคุณอนุทินทำดีๆเนี่ย สมมติมีความนิยมสัก 10-15% หมายความว่าปาร์ตี้ลิสต์ 10-15 คนนะ
คือเขาได้มากขึ้นคือกำไรทั้งหมด
กำไรทั้งหมดซื้อสสเขตเนี่ยผมเชื่อว่าเข้าเป้ามากกว่านี้
ถูกไหม เขาเก็บหมดเลย
120 130เนี่ยผมวาได้
โอ้โห่ เท่าตัวนะ
ก็จากโคราชถึงอุบลเนี่ยกวาดหมดอะ
กวาดแล้วเรียบ
ขึ้นริมโขงใต้ประชาธิปัตย์เหลือที่กี่คน ภูมิใจ ใต้สุดเนี่ยประชาชาติเนี่ยยืนคู่กับ พรรครัฐบาลวันนี้เพื่อไทยวันนี้
ภูมิใจไทย
เหลือกี่คน
โอ้โห แต่แผลใหญ่ที่สุดของการจับมือกับพรรคประชาชนครั้งนี้นะ
ครับ
อันนี้ผมตรงไปตรงมาไม่เกรงใจนะคุณอนุทินยืนบอกว่า
ครับ
พรรคภูมิใจไทยจงรักภักดีไม่คิดจะแตะมาตรา 112 แต่พรรคประชาชนต่อให้คุณพูดยังไงปกปิดยังไงก็ตามคุณยังต้องการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยการแตะมาตราแตะหมวดที่เกี่ยวกับประเทศชาติและพระมหากษัตริย์
อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไป ผมคิดว่าพรรคประชาชนก็พยายามลดเพดานตรงนี้ลงมาเยอะ แต่เชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องถูกไหมครับและในที่สุดประชาชนก็เป็นคนตัดสิน แล้วการแก้รัฐธรรมนูญฉบับจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็อยู่ที่ประชาชนล่ะ
คุณมีสิทธินะถ้าเขาทำโหวตนะไม่เกี่ยวกับพรรคประชาชนไม่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทย
ประชาชนคนไทยนะประชาชนคนไทยไม่ใช่ พรรคประชาชน อยู่ที่ประชามติซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยู่ใน โรงเรียนดีกว่าภาษาอังกฤษคือสกูลคือโรงเรียนความเชื่อที่ว่าจริงๆมันต้องแก้รายมาตรา
ไม่ใช่ร่างทั้งฉบับ
ไม่ใช่ร่างทั้งฉบับ แล้วผมก็เห็นด้วยว่าหมวด1หมวด2ไม่ต้องไปแตะไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปแตะเลย
นี่ไงคือ
ถูกไหมครับอ่ะทีนี้คุณอนุทินก็ต้องบังคับวิถีตรงนี้ให้ได้
68จะสู้143เหรอ
มันไม่เกี่ยวมันไม่ได้แก้กันวันนี้นี่ มันต้องเริ่มจากประชามติก่อนซึ่งวันที่10 กันยาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นคนที่ มีคำวินิจฉัยว่าจะต้องประชามติกี่ครั้งกี่หนกี่หลังแล้วพรรคประชาชนจริงๆเขาก็อย่างที่ผมบอกผมคุยกับหลายคนเขาก็บอกว่า
ทำกี่ครั้งทำก่อนทำหลัง
ถ้าเป็นประชามติวันเดียวกับวันเลือกตั้งเนี่ยครั้งประชามติครั้งแรกอ่ะวันเดียวกับวันเลือกตั้งเขาไม่ติดใจ
คือภาพที่เห็นนะมันจะเป็นภาพที่ อาจจะอีหลักอีเหลือหน่อยนะคุณผู้ชมพรรคประชาชนโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกโดยมีเงื่อนไขว่าคุณต้องทำประชามติเอาตีว่าวันเดียวกับวันเลือกตั้ง
ใน4 เดือนนี้คุณต้องทำ 3-4 เรื่องเนี่ย
พอเสร็จนะถึงวันนั้นน่ะพรรคประชาชนที่โหวตให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะต้องหันหอกกับดาบมาใส่กับพรรคภูมิใจไทยไหม
ไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นได้ในประชาธิปไตย ผมอันนี้ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรที่
มันเป็นวิถีทาง
มันเป็นวิถีทางแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไป คือมี 2-3 พรรค จริงๆผมไม่ชอบ ขอโทษท่านผู้ที่ทำพรรคเล็กๆอยู่นะจริงๆพรรคใหญ่ๆ 3-4 พรรคเนี่ย
ฮะ
ให้ประชาชนเลือกเนี่ยมันเลือกได้ง่ายกว่า แล้วก็มีความแตกต่างเห็นชัดเลย ก็เลือกไปสิ ถูกไหมครับสิ่งที่คุณอนุทินจะต้องทำอีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้สำคัญก็คือจริงๆคุณอนุทินอ่ะซึ่งวันนี้ก็ถูกลากมาเป็นเกมการเมืองแล้วที่มีข่าวว่ารถไฟบอกว่าจะไม่ฟ้องเรื่องเขากระโดง
ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเป็นคนปล่อยข่าวนี้
ซึ่งผมก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยเป็นคนปล่อย
เพื่อเอามีดจ่อคอไว้เลย
แต่จริงๆแล้วจ่อคอยังไงผมถ้าเป็นผมเป็นคุณอนุทินเนี่ยผมจะแนะนำว่าคุณอนุทินออกมาพูดเลยว่า คุณไม่ต้องมาถามผมเรื่องฮั้วสวไม่ต้องมาถามผมเรื่องเขากระโดง ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ตามขั้นตอนเลย
ไปตามขั้นตอนเลยเปิดเต็มที่และผมก็จะไม่มาล้างแค้นด้วยนะไม่ใช่ผมจะหยุดเขากระโดงแล้วไปคว้าเรื่องเอาพายมาทำทุกอย่าง รักษากระบวนการยุติธรรม ผมว่าและถ้าคุณอนุทินทำได้ใน4 เดือนนี้นะ หล่อเลย
ทีนี้ คำว่าโทษนะฮะ ใต้ตีนจะทำให้คุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยทำงานยากไหมเขามี143ค้ำคุณอยู่
มันยากอยู่เรื่องเดียวครับคือมันจะมีพระราชบัญญัติบางอย่าง ที่รัฐบาลอาจจำเป็นต้องผ่านเช่นถ้าเกิดต้องแก้ปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะได้มีพระราชบัญญัติการเงินบางพระราชบัญญัติ ที่จริงๆคุณอนุทินก็คงต้องคุยกับพรรคประชาชนว่ากฎหมายฉบับนี้สำคัญนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หรือคุยกับพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พรรคประชาชนอาจจะบอกว่า ผมไม่ชอบมาตรานี้ขอแก้มาตรานี้ก็ไปแก้กันในกรรมาธิการหรืออะไรก็ตามหรือแก้ตามนั้นแล้วเสนอกฎหมายเข้ามา คุณ ต้นมันเป็นสิ่งที่ดีนะถ้ามันเกิดอย่างนั้นนะหมายความว่าพรรคการเมืองสองพรรค มันต้องเจรจากันในเรื่องเนื้อหาของกฎหมายจริงๆนี่คือผลประโยชน์
ไอ้นี่เรียกว่าผลประโยชน์ประเทศเนี่ยที่คุณอ้างทุกคำทุกคำเนี่ย
นี่คือผลประโยชน์ของประชาชนเลยเพราะเราก็มองอยู่ว่าแล้วตกลงในสภาเนี่ยคุณเสนอกฎหมายฉบับนี้เข้ามาเนี่ย มันมีปัญหานะ
เออ
หรือมันไม่มีปัญหามันน่าจะผ่าน
ของดีให้ผ่าน
ถ้ามันเป็นของดีให้ผ่านแล้วพรรคประชาชนขวางพรรคประชาชนก็เสีย
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
คือตอนนี้เขาก็งัดกันอยู่เขาคานไม่ใช่งัด
อ่า อ่า
ถูกไหมเขาคานกันเองอยู่แล้ว
ใช่ ใช่แต่จริงๆแล้วมันแทบจะไม่นอกจากยกเว้นบางฉบับจริงๆที่ผมคิดว่าอาจจะต้องมีแต่ผมยังนึกไม่ออกนะแต่บางอย่างเนี่ยมันก็คงต้องยกเลิกไปเช่น Entertainment Complex เรื่องอะไรแบบแปลกๆที่เพื่อไทยเสนอนะอันนั้นช่วยไม่ได้
อืม อ่า
มันต้องตกไปอ่ะ
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่คุณอนุทินจะต้องทำบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นมากเท่ากับการบริหารงบประมาณปี 2569 ซึ่งเริ่มวันที่ 1 ตุลา
ครับ
แล้วตรงนั้นถ้าบริหารได้ถูกต้อง ไม่มีเรื่องการหาเศษหาเลยเรื่องคอร์รัปชัน ไม่มีปัญหาเพราะถูกตรวจสอบอยู่ตลอดเวลามันก็ดีสำหรับพวกเรา
คำถามอาจจะเกือบสุดท้ายเอาล่ะภาพชัดเจนแล้วนะครับถ้าพรุ่งนี้คุณอนุทินเป็นงี้
แล้วก็จบอย่างที่คุณต้นว่านะพอลงสนามเลือกตั้งก็ไปแข่งกันเลย
ซัดกันเลยนะคุณแทงหอกแทงดาบกันได้เต็มที่ ทั้งหมดทั้งปวงอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ถ้าวันที่9เดือน9สถานการณ์การตัดสินในศาลฎีกาคุณทักษิณติดคุกสมมุตินะ และคุณทักษิณต้องติดคุกเรือนจำจริงๆจะมีการปลุกม็อบเสื้อแดงออกมาทำความวุ่นวายไหม
ผมว่าไม่ควร
ถ้าต้องติดจริงๆนะไม่ได้หมายความว่ากลับมาใส่
จะ
EM หรืออะไรเลย
ก็ คุณต้นก็พูดอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันพูดกันมานานแล้วนะการก้าวข้ามคุณทักษิณเนี่ยการเมืองไทยต้องก้าวข้ามคุณทักษิณแล้ว
แต่คนรักเขาเยอะนะ
ก็เข้าใจแต่รักก็รักในกติกาสิ ถูกไหมก็ คุณจะมาประท้วงอะไรอ่ะ คำตัดสินศาลเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริง
แล้วเห็นด้วยว่าตั้งแต่คุณเหยียบเมืองไทยเมื่อ2 ปีก่อนจนอะไรมันเกิดหมด
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดศาลปล่อยตัว อีกฝ่ายจะมาปลุกม็อบไล่ทักษิณก็ไม่ถูกนะ
ถูกเข้าใจ
เข้าใจไหม
เพราะทุกอย่างตามกติกาหมดแล้ว
เพราะทุกอย่างตามกติกาหมดแล้วแล้วก็ไปตัดสินวันเลือกตั้งสิ
ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่เขากลับมาอย่าไปเลือกเขา
ก็ไม่ต้องไปเลือกเพื่อไทยก็แค่นั้นหรือถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณทักษิณไม่ได้รับความยุติธรรม
ก็เลือกเขาไป
ก็เลือกเพื่อไทยไป มันไม่ได้คุณอย่าไปผูกติด บุคคลต้องคนไทยต้องเลิกผูกติดบุคคล บุคคลน่ะอยากให้ผูกติด เพราะว่าบางทีเข้าใจป่ะ
ถูกโอ้ <laughs> ใช่ใช่ใช่
บางทีบุคคลเนี่ยอยากให้ผูกติดเพื่อใช้อำนาจตรงนี้เป็นอำนาจต่อรองทางการเมืองคุณต้นถามคำถามถูกต้องตั้งแต่แรกแต่ผมไม่อยากตอบ
ถูก ถูกถูกถูก
แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราในฐานะประชาเราในฐานะพลเมืองดีกว่าความว่าพลเมืองนี่ผมชอบเพราะมันต้องเป็น
<laughs> นี่ก็มาเก็บเอาไว้สุดท้ายเนี่ย
active citizen เป็นพลเมืองเนี่ยเราอย่าไปผูกติดกับคนสิ ในทางการเมืองอ่ะ
ก็ถ้าตอนนั้นคุณเป็นเลขานายกแล้วคุณพูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะอาจจะพ้นหล่มมา10 ปีแล้วก็ได้
ผมก็พูดแต่ว่าเขาไม่เชื่อผม <laughs> ผมถึงออกมาเป็น commentator ไง
ย้ำอีกครั้งว่า ประเทศไทยในวันนี้มันติดหล่มมานานมากแล้วจริงๆและมันติดด้วยความรักความหลงของเราเองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ถ้ามีคนรักมีคนหลงไม่ผิด แต่ว่าประเทศไทยไม่ใช่การเมืองในลักษณะที่เป็น personality เขา ไม่ใช่เป็นประธานเหมาไม่ใช่อะไรอย่างนั้นประเทศไทย แสดงให้เห็นมาในหลายยุคหลายสมัยแม้กระทั่งจะมีปฏิวัติรัฐประหารบ้างอะไรบ้างแต่มีการแสดงให้เห็นว่าสามารถเปลี่ยนผู้นำนายกรัฐมนตรีได้ ทั้งโดยสันติวิธีแม้กระทั่งการปฏิวัติรัฐประหารยังไม่แทบจะน้อยครั้งที่ยิงกันนะ ถูกป่ะผมไม่ได้เห็นด้วยนะแต่หมายความว่า
เข้าใจถ้าเป็นบ้านอื่นเมืองอื่นนี่โอ้ยเขาจับฆ่าหมดอะ
มัน เผด็จการเป็น10 ปีเป็น20 ปี
เขาลิดหมดเลยนะ
หลายประเทศก็ยังอยู่เลยใช่ไหม
ของเรานี่ถือว่าเขาเรียกอะไร
เดี๋ยวนี้เรา
จุดเด่นที่สุดในโลกแล้วนะ
แล้ววันนี้ก็ถือว่า ผมถึงคนแบบบอกโอ้ทำไมไม่รู้ว่าอย่างนี้บอกนี่แหละทนเอาหน่อย ระบบรัฐสภาเป็นเงี้ย และในสุดมีนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเราก็ตรวจสอบได้ เรายังออกมาคอมเมนต์ทางทีวีได้เรายังมีสิทธิ์ไปเลือกตั้ง ใช่ไหม
เอาจริงๆคุณูปการหนึ่งของคุณแพทองธารรอบนี้นะคือทำให้คนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเสียงของฉันเนี่ยใหญ่มากนะ
ครับ สำคัญ
ใหญ่มากนะ
สำคัญและกระบวนการตรวจสอบจริงๆเนี่ย มันด้วยโลกสมัยใหม่ด้วยเมื่อกี้เราคุยเรื่องโซเชียลนอกรอบเนี่ย มันตรวจสอบได้ทันที
ถูก
ใครพูดอะไรปุ๊บทันทีแต่เราก็ต้องระมัดระวังเราต้องคิดตามนะว่ามัน
ฮะ
fake news มันไม่ fake news แต่ว่าการตรวจสอบมันดี
เพราะฉะนั้นสรุปนะครับพรุ่งนี้
ครับ
ประชาชนอย่างคุณอย่างผมอย่างท่านหน้าจอ
ครับ
สังเกตเขาว่า ถ้าไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ ผลประโยชน์พวกพ้องและทุกคนเห็นแก่ประเทศชาติพรุ่งนี้ระบบต้องเดินหน้าต่อประเทศไทยเสียหายมามากเกินพอแล้วครับนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ต้องเดินหน้า ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เรื่องนี้ต้องเคลียร์ Top News 77 กับแขกรับเชิญแบบนี้เลยครับชัดเจนอย่างนี้คุณสุรนันท์เวชชาชีวะและผมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ